วันนี้มากินขนมจีนน้ำยาในครกกันค่ะ สูตรง่ายๆ ทำง่ายๆ สองคนกับน้องมนค่ะวันนี้ กินง่ายอยู่ง่ายในต่างแดน ทุกคลิปทุกวิดีโอถ้าหากทำผิดพลาดประการใดยายสนก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้า เดี๋ยวชมคลิปมารับประทานด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วรอบนึงค่ะ อันนี้รอบไปเลาะมาแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้เราเลาะมาแล้ว ก็เลยมาใส่ขนมจีนอีก น้องมนนิชาแนลค่ะ ฝากช่องน้องเขาด้วย มนนิชาแนลทำน้ำยาในครกให้กิน เขาตำอันนี้เป็นปลาไอ้นั่นเด้อค่ะ ปลาทับทิมใช่ไหมน้องมน
ทับทิม ทับทิม
ปลาทับทิม แล้วน้องมนทำน้ำยาขนมจีนให้กินแซ่บเวอร์เลยค่ะ คลิปที่แล้วหนาวจัดค่ะ วันนี้หนาว-11 12 องศาพากัน ตอนเช้าไม่อยากลงไปซื้อผัก แต่ทีนี้พากันไปเลาะกลับมาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้ผักมาเต็มจาน อุ้ยนัวนัวพี่น้อง เมื่อเช้าเด็ดพริกกินไปเม็ดนึง ลูกโดด พริกกระพุ่งเข้าตาน้องมน <laughs> ยายก็ไม่รู้ว่าเอ้าน้องมนวิ่งไปทำอะไร <laughs> ไม่กล้าพูด เห็นยายอัดคลิปอยู่มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ
ชี
ผักชีอุ้ย
หอมหอม
หอมหอม นี่แหละผักชีอันนี่แหละยายสนถึงบอกว่าอยู่นี่ของอะไรก็แพงเห็นไหมคะเนี่ยผักชีถ้าเรากินใส่ อันนี้ก็เท่าไหร่ยูโรกว่ากับ 2 ยูโร2ยูโรแล้วทีนี้เป็นเงินไทยก็
2 ยูโร 2 ยูโรแหละ
นี่แหละผักชี70 บาทค่ะ
60-70
60-70 บาทแค่นี้แหละค่ะยายสนถึงบอกว่า ผักอะไรก็เหมือนกันค่ะแพงทุกอย่าง
ถ้าคนที่กินผัก เก่งๆนะม้วนเดียวอ่ะเข้าปาก
ม้วนเดียวน่ะม้วนทีเดียวนั่นแหละค่ะ ถึงบอกว่าจะทำคลิปทำวิดีโอเราจะทำคลิปกินที่ว่าซื้อผักมาเต็มจานเต็มถ้วยน่ะ ไม่คุ้มค่า
ไม่คุ้มนะ
<laughs> มากินด้วยกัน เขาบอกกินขนมจีนจะให้อร่อยต้องสับดังจัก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 
จัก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 
นี่ อันนี้ไม่ใช่มือไฟเด้อจักจักจัก อุ้ยถึงบ้านพี่น้องไหมดังจักจักไง สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ มาได้จากกินขนมจีนด้วยกันพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นรอบที่สองแล้วค่ะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ รีบกินเดี๋ยวรถมา เดี๋ยวไป รถออก4 โมงเนาะ
4 โมง 25
4 โมง 4:25ก็ยังอยู่กัวปิโออยู่เลยค่ะ มากินด้วยกันค่ะ อร่อย อุ้ยเอาจากคำคนเดียวพี่น้องด้วยน้ำลายไหล ตั้งแต่พูดมายังไม่ได้กินเลยน้ำลายไหล <laughs> เอาซะเถอะบับมา
แซ่บอยู่เหมือนเดิม
แซ่บเหมือนเดิม เอาจิ้มหน้าพี่น้องด้วยนะ
โอ้ตายโทษ
หยอกเล่นเนาะพี่น้องเนาะ น้องมนตกกระใจโทษว่าซั่นมะ มาพี่น้องมา
ยังไง
มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ยายจะขยึกกินแล้วเด้อ รถด่วนแล้วอีทีนี้ เดี๋ยวจะตกรถ เพราะว่าซื้อตั๋วไว้แล้วไม่ได้ซื้อตั๋วบนรถ ถ้าซื้อตั๋วบนรถจะไม่เป็นไร แต่รถมันจะห่างค่ะ มันไม่มีทุกชั่วโมงนะคะ
เป็นเวลา
มันเป็นเวลา
ถ้าซื้อในบนรถก็แพงด้วย
ซื้อตั๋วแบบถูกด้วย ถ้าว่า ไปรถเขาเรียกอะไร รถบขสรถร่วมบขสอ่ะ มันจะแพง อันนั้นก็จะมีห่างเหมือนกัน แต่ที่นี่เราซื้อรถไอ้ที่ว่าของเอกชน มันจะถูกกว่า ก็เลยรีบหน่อยค่ะ วันนี้วันเสาร์เนาะ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ กินด้วยกันค่ะ เอ้าแบ่งไปให้
ดุมผัก
แล้วที่ลองตาม <laughs> ยื่นมาเด้อพี่น้อง <laughs> ยื่นผักชีมาให้เด้อ <laughs> ยอมกิน นี่แหละชีวิตในต่างแดนของพวกเรา
อืม
ก็ซื้อ 4-5 กรัมปะป๊ะลมออกหูเลยเด้
แพงอยู่
ถ้าคนเขาไม่ตกงานก็ไม่เป็นไรเขามีเงินเนาะสำหรับยายสนนี่กินอะไรก็คิดแล้วคิดอีกเหมือนกันค่ะ นั่นแหละค่ะยายสนนึงบอกว่าให้กำลังใจ พี่ๆน้องๆที่อยู่ทุกประเทศเนาะค่ะเนาะ ที่มีรายได้เหมือนกันยายสนก็ได้ประมาณ10,000 กว่าบาท เป็นเงินไทยก็แค่10,000 กว่าบาทเองค่ะ ของก็แพงอยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่มาม่าห่อละ30 บาทนะจ๊ะห่อละ30 บาทเงินไทยค่ะ นั่นแหละค่ะ ถึงหาผักหาปลากิน แต่ได้หมูอยู่ค่ะ วันนี้ไปซื้อหมูมาอีกอยู่ เดี๋ยวแบกหมูไปบ้าน <laughs>
กินได้หลายวัน
แบกหมูข้ามจังหวัด ในห้างเขาไม่ให้ถ่ายทำแล้วค่ะเขาไม่กล้าถ่ายทำในจุดนั้นมาให้พี่ๆน้องๆได้เห็น ได้หมูสามชั้นกัน เอาไปผัดห่อหมกเห็ด เดี๋ยววันหลังไปกินห่อหมกเห็ดกับยายสนเด้อพี่น้องจ๊ะ กินด้วยกันพี่น้อง ก็จะเดินทางกลับเดี๋ยวในระหว่างเดินทางกลับก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเรื่อยๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ คุณพระรักษาทุกท่าน แคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย